ไก่สองตัวสวยๆพี่น้อง อ๋อ ห่านสองตัวนี่ เห็นปะค่ะข้อยาวๆ ห่านอันนี้มันกินตัวทากเด้ค่ะ <laughs> มันตั้งยี่ก่อนเบ้า <laughs> นั่นนะมันกินตัวทากค่ะห่านอันนี้ เป็ดไก่ห่านเนาะค่ะ ปล่อยไว้ในสวนผึ่งพี่น้อง นี่ค่ะ ฝรั่งปลูกผักค่ะ มีพื้นที่สวยๆพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิสนุกปลูกจังเลยเนาะ สุดยอด ส้มทุ่งหญ้าพี่น้องเอ้ยเพิ่งดู งามใบเหลี่ยมยิบยิบอยู่ มึงดูค่ะ งามคักข้าเจ้าอัน ปลูกไว้ถ้าเลี้ยงงัวนมแม่พี่น้องข้าเจ้าใส่ปุ๋ยให้มัน คักกว่าเขาพุ่นเด้นี่มึงดูงามใบเหลี่ยมยิบยิบอยู่ งามอีหลี นี่พี่น้องเดี๋ยวสุลูกหูลูกตามีแต่ปลาหญ้า ยามมันขึ้นงามๆนี่มันงาม ปลาเข่านี่ นี่พี่น้องต้นนี้งามงาม นะคะ ต้นนี้งามเนี่ยพี่น้องนี่ เก็บจังสิพี่น้องต้นนี้หาเอาต้นยอดงามๆพี่น้องเป็นตะลวกนะคะ Holunder นะเพื่อนๆเด้อเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกจ้า เห็นไหมค่ะ นี่ค่ะลวกจิ้มน้ำพริกแซ่บนะคะ พี่น้อง ที่ก่อนสิเก็บเอาผักอันนี้ไปลวกค่ะ นะคะมันยอดสวยต้นเห็นบ่มันจะเป็นกิ่ง ยาวๆสิพี่น้องนี่ก่อนสิหาที่กิ่งยาวๆสิ ที่ก่อนสิเก็บไปลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ พี่น้อง เนี่ยนะคะ หาเอายอดงามๆแหมพี่น้องยอดนี่งามอยู่แต่เป็นเพี้ย นะคะ เก็บไปลวกพี่น้อง ไปเอาต้นอื่นพี่น้องต้นนี้มีแต่ พี่น้อง ป่าผักพี่น้องบาดที่นี่ เห็นบ่ค่ะ เต็มทงเต็มท่าอยู่พี่น้องมึงดู กินได้เบิดเลยพี่น้องนี่โอ้ย มันอยู่ป่าเหียงสิพี่น้องอยากกินมาเก็บเอาเลยค่ะนี่ นะ ผักกาดเหี่ยพี่น้อง กำลังสิขึ้นดอกนี่เห็นบ่นี่ พี่น้องรสชาตินี่มันสิแซ่บคือกันกับไอ้ ผักคะน้านะคะคะน้าน่ะรสชาติคือกันเลยพี่น้อง โอ้ยสะอ่อนหลายค่ะ ก็ค่ะ ไปเฮ็ดราดหน้าพี่น้องนี่เฮ็ดราดหน้าเอาไปลวกกับป่นกับแจ่ว หลายสะอ่อนแห้งบ่ มึงดูค่ะ เต็มเบิดเลยปลาเหี่ยนี่พี่น้องนี่มาเก็บเอาเลยขันจังสีพี่น้อง ดูค่ะ อืม สะอ่อนให้บ่ บ่อึดสิเอาหลายปานใดนี่ พี่ก่อนจะหักเอาจักน้อยเยอะดอกมื้อนี้บ่เอาหลายเนาะค่ะ เอาไปอันลวก ลวกกระแซบพี่น้องใส่อ่อมกระแซบผักอันนี้นะ อุ้ย จะแม่นมันบ่อึดบ่อยาก พี่น้องเอ้ยสะอ่อน สะอ่อนผักบ่อึดบ่อยากอีหลีอีหลอนี่ ยายก่อนสิเอาไปลวกจักหน่อย หวานพี่น้องหาก็แต่หยอดยอด ต้นต้นมันต้องสี่ละจ้ะ โอ้ยมึงนะ นี่พี่น้อง ผักกาดเต็มป่า เนาะค่ะ สะอ่อนแห้งบ่อึดบ่อยากคักแน่ มันเกิดขึ้นมาเป็นป่าเหี้ยเนาะค่ะ ป่าเก่าเขาเจ้า บ่เอามัน เขาเจ้าถิ่มแล้วค่ะมันเป็นจั่งซี้ อืม โอ้ย สะอ่อนสะอ่อนมาเอาเด้อพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องผักยายก่อนเก็บมานะคะ ยายก่อนลวกลอกปอกเปียกออกแล้วนะคะเดี๋ยวก่อนจะไปลวกจิ้มน้ำพริกนะคะคะน้าปลา ผักกาดตามให้ยายก่อนไปเก็บแล้วจ้ะ แล้วก็ผักอ่ะเอ่อรุ่นแบเนาะค่ะเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกพี่น้อง แล้วยายก่อนจะขึ้นไปลวกกินเนาะค่ะ อันสำหรับผักอันนี้นะคะเพื่อนๆอัน Holunder นี่นะคะ นี่นะคะ กินได้ทั้งดอกและยอดและก็หมากด้วยค่ะเด้อ นะคะหมากของเขานี่นะคะสิเป็น ยา อ่าแก้ไข้แก้ไอเนาะค่ะหมากดำๆเป็นพวกเขามันนะคะเขาเจ้าสิเอา ปิดมาทำน้ำซับน้ำผลไม้นะจ๊ะ นะคะ ดอกของเขาก็เอามาซุปแป้งทอดนะคะล้วนแต่ เป็นวิตามินชั้นดีเลยนะผักอันนี้นะคะดีหลายนี่ก็เลย อันนี้ก่อนจะไปลวกจิ้มน้ำพริกค่ะพี่น้อง นะคะ Holunder เด้อค่ะเด้อนี่ Holunder ค่ะพี่น้องเดี๋ยวก่อนก็ลวกผักเสร็จสับแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ผัก Holunder พี่น้อง ที่ก่อนไปเก็บมาจากต้นไม้นะคะ อันนี้แซ่บเด้อค่ะเด้อ อัน คือยี่ก่อนบอกค่ะแล้วเนาะกินได้ทั้ง ดอกทั้งยอดทั้งหมากพี่น้องเนี่ย วิตามินมากมายพี่น้องดีอยู่เนาะ ยี่ก่อนลวกจิ้มน้ำพริกค่ะ อืม ยี่ก่อนกินให้เบิ่ง อย่าค้างคืนได้อพี่น้อง คันเจ็บมาแล้วเอามาลวกโลดอย่าค้างคืนนะคะผักป่านี่ จะได้รสชาติหลายกว่ากัน อืมอืมแซ่บ มันก็ต้นคะน้าป่า บางคนเอิ้นผักกาดเนาะแล้วแต่สิเอิ้น มันอยู่ป่าเหี้ยพี่น้องหลายหลาย มันเคยเป็นป่าเก่าแต่ปีกายนี่แล้วเบิ่งทรงแล้วเขาเจ้าก็ไถถิ่มเนี่ยค่ะมันอยู่ในป่าข้าวโพด นั่นแหละยายก่อนก็ไปเอามาลวกแซ่บพี่น้องเนี่ย อืมอืม อืม อืม อร่อยหลายพี่น้อง อืม น้ำพริกอีกก่อน นอกเนาะ อืม อืมจ้ะ กินกับทอดแหนมน้ำ เนาะทอดแหนมกับผัก พี่น้อง แซ่บคุ้มค่าอืมอืม กระเทียมปลาเยอะก่อนพี่น้องเป็นเยอะก่อนภูมิใจนะคะ เยอะก่อนปลูกได้เยอะก่อนเอามา ไปซื้อข้าวเจ้ามาแพงแพงเอามาปลูกไว้ในสวนแล้วปรากฏว่าได้ผลนะคะ อยากกินยำใดเยอะก่อนกะย่างเข้าสวนนะคะไปเก็บมากินดีดีเนาะ บ่ต้องบ่ต้องไปอัน งอนน้ำลานเราเด้เขามีกินของเขาเองเนาะ กระเทียมปลากระจากสวนที่ก่อนเองเนาะ งามๆทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย แซ่บน่ากิน อืม อืม พี่น้อง อันนี้ไผ่ยักษ์ค่ะเดี๋ยวที่ก่อนจะไปอบ มันเป็นน้ำแข็งอยู่ มันละลายก่อนจะไปอบเนาะค่ะ เอาไปอบมากินกินมื้อแรงพอเราไปกินตอนนี้ โอเคเด้อค่ะเด้อพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะคะ อยู่กับแม่ในคลิปหน้า นะคะ อย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้ยายก่อนในเด้อค่ะเด้อพี่น้องแฟนรักที่รักของยายก่อนสุขุสุขคนแฟนคลับเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้จากลาไปก่อนนะคะฟอดแป๊บเดียวสองนาทีพี่น้องเวลาเร็วมากเลย จากลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืม subscribe ยายก่อนด้วยเด้อเพื่อนๆที่รักของยายก่อนบ๊ายบาย